ปปป.บุกแจ้งข้อหาคณบดีม.บูรพาจัดโครงการอบรมทิพย์เลิกกินงบค่าจ้างวิทยากร เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 12 ตุลาคม พลตำรวจตรี จรูญเกียรติ ปานแก้ว ผบก.กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกณัฐนวิทย์ สิทธาภิรมย์ พันตำรวจเอกศราวุธ ศรีสุขศิริพันธ์ รองผบก.รฟ.ฟัน ช่วยราชการกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ พันตำรวจเอกเกรียงไกร ขวัญไตรรัตน์ ผู้กำกับกลุ่มงานสอบสวน บก.ปปป.พันตำรวจเอกพิทักษ์วาริช ผู้กำกับ2กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสนธิกำลังร่วมกับ เจ้าหน้าที่ปปท.เดินทางมายังมหาวิทยาลัยบูรพาตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เพื่อทำการแจ้งข้อกล่าวหาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธีรพงษ์ บัวล่า อายุ 48 ปี คณบดีคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ นางสยพัฒน์ กิติสารวันโน อายุ 46 ปี รักษาการหัวหน้าสำนักงานคณบดีในความผิดฐาน เป็นผู้รักษาทรัพย์แต่กลับร่วมกันเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนโดยทุจริตต่อ เป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เป็นพนักงานรักษาทรัพย์แต่กลับร่วมกันใช้อำนาจในหน้าที่โดยหารทุจริต เป็นพนักงานมีหน้าที่จ่ายทรัพย์ร่วมกันจ่ายทัก รับนั้นเกินกว่าที่ควรจ่ายเพื่อประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่น และเป็นพนักงานร่วมกันปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ สืบเนื่องจากตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่ามหาวิทยาลัยบูรพาได้มีการจัดโครงการวิชาการขึ้นเป็นจำนวนมากรวมกว่า 47 โครงการ โดยมีบางโครงการเป็นการจัดทำในลักษณะต้องสงสัยว่าจะมีความไม่ชอบมาพากล หรือมีการหาผลประโยชน์แอบแฝงเพื่อประโยชน์ส่วนตัวจึงจัดกำลังพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนพบว่ามีจำนวน 8 โครงการที่พบความผิดปกติ ในการจัดทำหนังสือเบิกจ่ายเงินค่าดำเนินการโดยเฉพาะการจัดทำโครงการบริการวิชาการ การจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลภายใต้วงเงินงบประมาณ 1,122,922.70 บาท ซึ่งจัดขึ้นช่วงระหว่างวันที่ 7 มกราคม 61 ถึงวันที่ 16 มกราคม 61 โดยมีนายธีรพงศ์เป็นหัวหน้าโครงการกับประธานกรรมการและมีนางสยพัฒน์เป็นกรรมการและเลขานุการจากการตรวจสอบพบว่ามีการทำใบเบิกจ่ายค่าจัดจ้างวิทยากรชาวต่างชาติจำนวน 3 คนในอัตราค่าจ้างคนละ 150,000 บาท รวมเป็นเงิน 450,000 บาท แต่เมื่อตรวจสอบประวัติการเข้าออกราชอาณาจักรไทยของวิทยากรทั้ง 3 คนกลับพบว่ามีการเข้ามาในประเทศเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 60 และออกจากราชอาณาจักรไทยเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 60 และภายหลังไม่พบข้อมูลการเข้าราชอาณาจักรไทยอีกเลย ซึ่งเป็นคนละช่วงเวลากับที่มีการจัดทำโครงการดังกล่าว รวมถึงไม่มีการจัดบรรยายผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นอกจากนี้การตรวจสอบอย่างละเอียดยังพบว่าไม่มีการจัดดำเนินการอบรมสัมมนาตามที่มีการกล่าวอ้างทำให้เชื่อว่าน่าจะเป็นการทุจริตเงินงบประมาณ จึงนำมาสู่การเชิญตัวทั้งสองมาแจ้งข้อกล่าวหาในวันนี้ จากการสอบสวนทั้งสองให้การปฏิเสธ แต่ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อเบื้องต้น จึงนำตัวไปทำบันทึกพิมพ์ลายนิ้วมือรับทราบข้อกล่าวหายังสถานีตำรวจภูธรแสนสุขก่อนปล่อยตัวกลับไปโดยจะนัดหมายให้มาเข้าพบเจ้าหน้าที่อีกครั้งในภายหลัง
ทุจริตนะครับ สืบเนื่องมาจาก เราได้ข้อมูล นะครับจาก บุคคลที่ไม่ประสงค์ออกนามและได้ส่งข้อมูล ในเรื่องการทุจริตของม.บูรพาเนี่ยให้กับ กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับ ทางเราเนี่ยก็ได้ประสานข้อมูล กับ บก.ปท.นะครับในการร่วมการสืบสวน